เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับรถสวยสภาพดีมากเลยพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงเท่านั้นนะครับคันนี้ นะครับหน้าตาหลักแสนแต่ราคาเพียงหลักหมื่นแค่นั้นเองรถสวยๆพร้อมใช้งานได้เลย สีสันสวยงามแม็กสวยยางดอกดีรูปทรงก็สวยนะครับ ขายเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ Mazda สาม สวยๆครับ สีดำเงางามแม็กยังสวยยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว Mazda สาม สี่ประตู รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองคุ้มเลยหน้าตาหลักแสนครับราคาหลักหมื่นภายในยังสมบูรณ์พร้อมใช้ สะอาดนะครับไม่ขาดไม่โทรม รถสภาพดีเลยนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับสนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับต้องไปดูกันก่อนนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าสวยสมบูรณ์ เอ บี เอส Airbag มีให้ครบๆพิกัดดูรถเจ้าของเช็คอินไว้ที่สุรินทร์นะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ